สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม วันนี้พี่ชาติจะมาแนะนำกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่ง ชื่อว่าเอื้องผึ้งนะครับ เอื้องผึ้งภาษาอังกฤษเรียกว่า Dendrobium lindleyi Steud เอื้องผึ้งเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิดของกลุ่มกล้วยไม้สกุลหวายในประเทศไทย ส่วนมากพบได้ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เอื้องผึ้งอยู่ในสกุลของเดนโดรเบียมในประเทศไทย นิยมเรียกสกุลนี้ว่าสกุลหวาย หรือเอื้อง ซึ่งนับเป็นสกุลที่ใหญ่ที่สุดของวงกล้วยไม้เอื้องผึ้งถูกค้นพบครั้งแรกทางภาคเหนือของประเทศพม่า ด้วยที่มีลักษณะกลิ่นหอมหวานคล้ายน้ำผึ้งจึงถูกเรียกว่าเอื้องผึ้ง โดยมักจะนำไปสกัดเป็นน้ำหอมอันล้ำค่าในยุคปัจจุบัน เอื้องผึ้งจะมีลักษณะผิวลำลูกกล้วยที่คล้ำคือมีสีเขียวเข้ม ใบจะมีลักษณะกลมรีและหนา ในหนึ่งลำลูกกล้วยจะมีเพียงหนึ่งใบเท่านั้น เอื้องผึ้งจะบานประมาณเดือนกุมภาถึงเมษาของทุกปี และบานครั้งละ สี่ถึงห้า วันเท่านั้นก็จะร่วงโรยไป ประโยชน์ของเอื้องผึ้งที่เรายังไม่เคยรู้กันก็คือ สามารถนำมาชงเป็นชาได้ ประเทศจีนใช้ชงเป็นชาเพื่อดูแลสุขภาพ มีการส่งออกเอื้องผึ้งแห้งไปประเทศจีนเพื่อชงเป็นชา นอกจากนั้นยังสกัดเป็นน้ำหอมและก็เครื่องสำอางได้ด้วย การปลูกเอื้องผึ้งนั้นสามารถทำได้หลากหลาย อย่างเช่นการปลูกในโรงเรือน การติดกับต้นไม้ หรือปลูกในกระถาง หรือปลูกกับกิ่งไม้แห้งที่นำมาดัดแปลง หรือจะใช้กาบมะพร้าวก็ได้ การปลูกบนต้นไม้จะมีข้อดีก็คือไม่ต้องดูแลมาก รากจะเดินเร็วและก็ ไม่ต้องรดน้ำบ่อย โอกาสที่จะโตเป็น เอื้องกอใหญ่ๆ มีโอกาสเยอะกว่า หรือท่านจะปลูกบน กระเบื้องดินเผา ลักษณะต่างๆดังเช่นในรูปก็สามารถทำได้ แต่เอื้องผึ้งนั้นจะชอบ มีแสงค่อนข้างเยอะ ในตัวอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าอยู่ในที่ร่ม หรือท่านจะหาเศษไม้เก่าๆมาทำเป็นขอตะขอไว้แล้วก็ปลูกแขวนไว้แบบนี้ก็ได้ครับจะได้เคลื่อนย้ายง่าย ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครั้งนี้ อย่าลืมกดติดตามให้พี่ชาติด้วยนะครับจะได้นำคลิป ใหม่ๆที่น่าสนใจมานำเสนอเรื่องกล้วยไม้ให้กับทุกท่านอีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ